สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับนำเสนอนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ของผมนะครับจะเป็นเรื่องการทดสอบนะครับ ความอดทนของหัวใจนะครับ และระบบไหลเวียนเลือดนะครับ โดยการทดสอบที่เลือกมาวันนี้ก็จะคือการกระโดดเชือกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีการกระโดดเชือกนะครับ ก็เดี๋ยวให้ครับ ซึ่งการยืดหรือการ warm up นะครับ ก็จะจัดอยู่ในประเภทการอบอุ่นร่างกายก่อนนะครับ เพราะว่าการโดดเชือกเนี่ยก็อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ ของข้อเท้าในการลงน้ำหนักนะครับ และกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ที่แบบยังไม่พร้อมทำงานนะครับ ก็ยืดกล้ามเนื้อให้พร้อมทำงานก่อนครับ ตอนที่ใช้นะครับก็คือเชือกนะครับ แล้วก็นาฬิกาจับเวลานะครับ โดยเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ให้ผู้ทำการทดสอบโดดนะครับหนึ่งนาที ให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคครับ
อ่าหนึ่งสองเริ่มครับ
โอเคครับสำหรับตะกี้เมื่อตะกี้นะครับ ก็หนึ่งนาทีพอดีนะครับ จะเห็นได้ว่าคนแรกนะครับ การกระโดดของเขานะครับ ค่อนข้างมืออาชีพนะครับเขาทำไปได้หนึ่งนาทีนะครับ ใช้การกระโดดเนี่ยต่อครั้งคือหนึ่งร้อยสามสิบครั้งนะครับ ในหนึ่งนาที แต่ว่าคนที่สองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ระบบศักยภาพในด้านนี้ของเขานะครับ ยังน่าจะไม่ถึงนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ ก็กระโดดไปได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับ ก็เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ประเมินนะครับ การกระโดดเชือกเนี่ย ถ้าถ้าดีดีมากเนี่ยครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดขึ้นนะครับ ต่อนาทีนะครับ ดีเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ลงมาถึงแปดสิบนะครับ พอใช้นะครับ อยู่ที่สี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ ถึงแปดสิบครั้งนะครับ ก็จะถือว่าพอใช้ แต่ควรปรับปรุงนะครับ ศูนย์ครั้งนะครับ ถึงสี่สิบครั้งครับ ก็การกระโดดนะครับ ก็จะช่วยให้เรานะครับ เสริมสร้างนะครับ สมรรถภาพนะครับ ของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ แล้วก็ระบบหัวใจด้วยนะครับ ก็ผมนะครับมีข้อแนะนำนะครับสำหรับการกระโดดเชือกนะครับ ควรฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบวิ่ง หรือการกระโดดเชือกนะครับ ก็จะทำให้เรานะครับ มีระบบหายใจและระบบไหลเวียนเลือดที่ดีนะครับ ต่อไปเป็นเกณฑ์นะครับ เกณฑ์มาตรฐานเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยครับ โอเคกลุ่มผมไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบการนำเสนอการกระโดดเชือกเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ